ตรงกลางที่กัปตันทีมหลอกได้สวยแล้วเอียงขวาซัดลูกนี้ติดเซฟครับเข้าสองเลยครับลูกนี้ เอาการจบได้ไหมบ้านเก่ายัดมาที่กัปตันทีมแต่งเข้าซ้ายแล้วได้หักโอ้โหลูกนี้ยังติดเซฟครับ โอศิวัฒน์ แข่งขันเนี่ย ไม่ยอมจริงๆครับจะเอาคีชีได้ได้แล้ว ออกยาวข้างหน้า เลยไงครับเอาแพงเพชร ไปควักแย่ง อย่างไถมาได้แล้วขอขวาหน่อยชนคาน ไปจะเคลียร์ก็ติดบล็อกอีกขวาหลุดมือยังตามมาตะคุบได้ครับ วัด สวย ซัดไก่ลูกนี้ไม่ผ่านมือครับ เปิดลึกมาตัวไก่ได้แปะจ่อๆโอ้โหตัวเซฟครับ โอ้งอบแดงยังอยู่ครับสี่วัดแข่งขันครับ ของสายเพชร แล้วพิชยบดินทร์โอ้โหสามเซฟแล้ววันนี้ ศิวัชแข่งขัน